โบ้ยเบิ่งพระเอกข่อย เบิ่งเบิ่งพระเอกข่อยโบ้ยเลยสะแมนแตนเลย ประกอบประกอบไปแล้วแล้วบ่ เลิศสะแมนแตนเลยพุ่นน่ะ อันนี้เป็นหนังสือ หนังสือประกอบการโบ้ย เลิศบ่ <laughs> ถ้าเป็นประกอบ เดี๋ยวแม่ขับว่าอยู่ดูฮันนี้
Oh,
โบ้ยเลยสิ
killing myself here.
เลิศสะแมนแตนเลยพ่อใหญ่ข่อย เลิศบ่ ประกอบอันโต๊ะไหมจ้าซื้อโต๊ะมาแล้วประกอบเอง ประกอบยากขนาดเลยเออ ชั่วสิได้นี่ พ่อใหญ่เก่งบ่ เป็นประกอบเพิ่นโต๊ะ โต๊ะนั่งกินอาหารยายชมพู่นี่ล่ะ ซื้อมาให้เมีย ซื้อมาแล้วก็มาประกอบให้เมียอีกบ่เลยสมันแต่เลยพ่อใหญ่ข่อย เบิ่งหน้าก่อนเบิ่งหน้าพระเอกก่อน สวัสดีครับก่อน
Never do this again.
พ่อใหญ่ว่าบ่เห็นอีกแล้วซั่นอ่ะนี่ล่ะฮักเมีย ฮักเมียก็ต้องตามใจเมียโบ้ยซื้อมาแล้วก็มาประกอบให้เมียโต๊ะกินอาหารนี่ผู้โต๊ะกินโซ เบิ่งข้างใน ประกอบเองหมดบ่ เลิศสมันแต่นเลย ตัวกวน
Oh, I can't see. I cannot see.
Cannot see อ่ะ
Yeah, can you get me a torch?